สวัสดีครับผมคลิปนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ D614 เหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 นะครับผมหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์เปิดมานะก็ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ID ของผมที่เล่นมา 5 วันแบบสั้นๆกันนะครับ ก็ อันดับก็อยู่ที่ 500 กว่านะครับผมวันนี้ก็คือดันไปน้อยมากนะก็ น่าจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะ ผ่านด่านก็455 นะ ตัวละครสุดแกงก็เป็นจีนอเหมือนเดิมนะครับผม352นะกิวก็อยู่อันดับที่10เหมือนเดิมนะครับผม ก็ ใครอยากเข้าก็ เม้นไม่ได้นะครับผมเดี๋ยว ถ้า ไอมีคนที่ไม่ active แล้วเดี๋ยวผมนั้นเตะออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามานะ ก็ วันนี้ก็ โฆษณาก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ ต้องเอาเพชรเท่านั้นนะสำหรับผม ก็คือได้มา5วันผมก็คือเอา5วันเลยเอาเพชร5วัน ตลอดนะครับผมตั้งแต่วันที่1นะผมเอาเพชร เท่านั้นถึงจะอยู่รอดนะครับผมสำหรับสายฟรีและก็สายเติมน้อยนะ มันจำเป็นต่อชีวิตมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพชรนะแล้วก็ พาอัปเดตทีมนะครับผมก็ กดผิดโอ้ยค้างเลย พาอัปเดตทีมนะครับผมตอนนี้ก็
昨日より強い。
ทีมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ก็คลิปที่แล้วผมได้เด็กมาหรือเปล่านะ ผมลืมแล้วนะว่าเด็กผมได้มาตอนไหนนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ วันนี้ก็ ฟาร์มของม่วงไปนิดหน่อยนะครับผมก็ จริงๆไม่ได้เรียกว่าฟาร์มเลย ทำภารกิจไอ้ ตรงนี้นะครับผมไอ้ วิดพื้น แล้วก็ทำภารกิจตรงนี้นะครับผมก็มันจะได้นี่นะ จะได้ของม่วงนะผมก็ทำไป ก็สรุปก็คือได้ป้องกันอัตรา damage มานะครับผม
今日の俺は昨日より強い。
นี่นะครับก็นี่อันนี้นะที่ผมได้มานะ ก็ โอ้โหมี3ชิ้นนะแต่ยังดีที่ ยังมี5ชิ้นนะครับผมแต่ยังดีที่มี3ชิ้นที่ใช้ได้นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มบอกม่วงเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มนะครับผมก็น่าจะขึ้นได้อีกเยอะนะ แล้วก็ วันนี้ก็สุ่มแดงไปเพิ่มไป10ใบนะครับผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็ จัดว่าสุดยอดเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ตัวม่วง วันนี้ผมก็สุ่มตัวม่วงไปเพิ่มไป2ใบนะก็2ใบหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ที่แน่ก็คือ ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมหินปลุกตื่นโค้ยสื่อผม โหมาสุ่มมา26ใบเนี่ยโห ถ้าวันที่14ผมยังไม่มี SR บวกนะ เฮ้ย มันก็น่าเลิกเล่นนะครับผมถ้ามันไม่ให้มา วันสำหรับวันที่14นะ ก็ไม่ขออะไรมากครับขอแค่หินโกยสึก็พอนะ ขอแค่หินโกยสึก็พอนะผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะ ส่วนตัว UR ก็ไม่สนก็ ไม่ได้หวังอะไรมากนะเพราะไงมันก็การันตีให้อยู่แล้วนะครับ เลเวลวันนี้ก็น่าจบที่43นะครับผมแล้วก็คนอื่นเขาไป46 47ก็หมดแล้วนะครับ ก็46 47 48ก็หมดแล้วนะ แต่ผมก็ยังจบที่43นะครับผมก็ ไม่เป็นไรนะครับผมนะเดี๋ยวผม รอได้โกยสื่อเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวผมตบให้แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม ก็ คลิปนี้ก็อัปเดตสั้นๆก็พอนะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม